Hi everyone โอ้ยกล่องบุบเธอ เดี๋ยว แต่ว่าเขาก็ซีลอันนี้มาให้อย่างดี thank you ค่ะ คือเราซื้อ เขาเรียกว่าไง ซื้อโทรศัพท์ เป็นโทรศัพท์มือสอง มาให้น้องชายเรานะ เป็นโทรศัพท์มือสอง เขาขายทั้ง iPhone Android ทุกยี่ห้อ ทั้งพวก Samsung Xiaomi แล้วราคาดีมาก เดี๋ยวเราจะ unbox เราเป็นคนหนึ่งที่ไม่ค่อยชอบแบบตัดตรงข้างหน้านะ นี่จะรีวิวให้ดู คือเราซื้อมือสอง ซื้อมือสอง อันนี้คือจะเป็น Android ที่เราสั่ง ราคาก็ดี เขาบอกว่าสภาพดีนะ อะไรอย่างเงี้ย เขาแถมอะไรมาให้บ้าง ลองดูสิ สายชาร์จมาหนึ่งอัน สายชาร์จมาหนึ่งอันจ้า แล้วก็บับเบิ้ล กันกระแทกปกติ ไม่มีอะไรละ ทีนี้ก็เป็นโทรศัพท์จ้า ไม่มีกล่อง น่าจะมีแค่เครื่องแหละ คิดว่านะ แต่ว่าถ้าเป็น iPhone ส่วนใหญ่จะมีกล่องนะ เขาก็จะมีกล่องให้ แต่ว่าบางทีก็เป็นกล่องไม่ใช่กล่องแท้หรอก เป็นกล่องที่เขาอันนั้นใส่เพื่อแบบให้ใส่กล่องอันนั้นเฉยๆ เพราะว่าซื้อ iPhone มาสองเครื่องแล้ว ก็คือเป็นมือสองแต่สภาพดี แบตยังเต็มอยู่อะไรอย่างเงี้ย โอ้ เขาก็ห่อบับเบิ้ลดีนะ นี่ เดี๋ยวดูสภาพเครื่อง มันเป็นซองป่ะเห็นไหม มันเป็นซอง ดึงออกมาเลย โอเค สภาพเครื่อง สวยงาม โอ้ สวยงามเธอ สวยงามมาก Oh my god มีปากกาด้วย Oh my god มีปากกาด้วย แล้วกด อ๋อ ต้องกดเอาใช่ไหม เออ มีปากกาด้วยแฮะ โอ้ย สวย สวย สวยงาม เปิดติดไหมเนี่ย เออว่ะ สภาพดีมากเลยอ่ะ เปิดติดไหมวะ เดี๋ยวบอกว่าไม่มีแบต <laughs> จริง สวย สวยงามมาก โอเค เดี๋ยว น่าจะลอง เดี๋ยวจะลองชาร์จ น่าจะต้องชาร์จมั้ง เขาก็แถมสายชาร์จมาให้เรา ไม่มีกล่องไม่เป็นไร อันนี้คือกะซื้อมาให้น้องชายใช้เป็นเครื่องสำรอง Android ก็จะเป็น Type C เป็นปลั๊ก Type C อย่างนี้ ถ้าใครอยากรู้ว่าร้านอะไร เดี๋ยวจะส่งเพจ ส่งลิงก์ให้ คือร้านนี้เราสั่งมากกว่าสามเครื่องแล้วอะ จริง นี่สายชาร์จเขาให้ Android iOS มีหมดจ้า เฮ้ย ตากระตุก เสียบเข้าไหม อันนี้เสียบชาร์จโอเค อันนี้มีแบต <laughs> แต่สวยมากเลยอ่ะใหญ่มากเลยอ่ะสวยอ่ะ Android มันก็สวยดีนะมันไม่มีแบตจริงๆด้วย <laughs> ว่าอยู่ทำไมเปิดไม่ขึ้น มันก็ไม่มีแบตอ่ะแต่สวยสวยมากถ้าใครอยากรู้ว่าร้านชื่ออะไรเดี๋ยวจะติดลิงก์ไว้ให้แล้วกันนะ เดี๋ยวขึ้นมาชื่อร้านชื่อนี้ มีชื่อเดียวซื้อมามากกว่า3เครื่องแล้วซื้อ iPhone ไป2เครื่องแล้วอ่ะแล้วสภาพดีปกติอ่ะ ร้านเนี้ยเราซื้อมาร้านนี้อยู่อุดรนะ แล้วร้านเขาก็ส่งไวนะ3-4 วันก็ถึงแล้วของก็ถึงเร็วมากถ้าอยากซื้อเดี๋ยวจะติดไว้เดี๋ยวจะใส่ขึ้นไว้นี่ตรงนี้นะชื่อ ร้านแล้วก็เดี๋ยวใส่ลิงก์ไว้ข้างล่างให้เผื่อใครอยากซื้อ โทรศัพท์มือสองอันนี้รุ่นอะไรไม่รู้อ่ะโน้ตไลท์หรืออะไรสักอย่างนี่แหละ ก็ซื้อประมาณเท่าไหร่ถึง 3,400 เหรอก็ไม่ถือว่าแย่นะ เอาจริงดูสภาพเครื่องคือแบบยังดีๆอ่ะ อาจจะมีรอยข่วนนิดหน่อยมันก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรขนาดนั้นปะ คือเราใช้เอาคุณภาพใช้งานเฉยๆอ่ะ ไม่มีแบต <laughs> โอเคยังไงก็ฝากกดติดไลค์ฝากกดติดตามฝากกดแชร์ให้ด้วยนะร้านนี้ขายโทรศัพท์ถูกมากแล้วก็มีโทรศัพท์หลายแบบมีทั้ง iPhone Android อะไรมีทั้งแบบ เขาเรียกว่ามันหลุดอ่ะมันก็ใช้ได้เหมือนของไปจำแล้วก็แบบมาทำราคามันก็มีหลายรุ่นมาก มือสองแต่ว่าสภาพก็ยังดีอยู่นะ จริงๆซื้อ iPhone มาแล้ว2เครื่องคือสภาพดียังใช้ได้ดีปกติดี รุ่นเก่าๆก็สามารถยังดีอยู่ โอเคยังไงก็ไปแล้วนะบ๊ายบาย